สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับและนี่น้องอะไรครับ
อะไรค่ะ
ลูกป่าเอาออกจากปากก่อนร้องอะไรนะ
น้องจะไปค่ะ
จากร้านอะไร
อาจารย์จะไปค่ะ
วันนี้เรามาจากร้านลูกปลายช็อปนะครับเรามาภูมิใจเสนอนี่ครับ นั่นเห็นได้เสียงไหมเป็นตัวทำทำเสียง turbo ให้กับรถนะครับมาดูกันนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างในกล่องก็จะมีไอตัวชุด turbo นี่แล้วก็จะมีหกเหลี่ยมตัวปรับนั่นนะครับวิธีการทำงานนะครับนี่เริ่มจากนี้ก่อนลูกปลายขอพ่อลูกไม่ไม่ใช่ของเล่นลูกของพ่อนี่ของพ่อนะฮะเรื่องนะฮะเรื่องนะ <laughs> โอเคเจ้าตัวนี้นะครับตัวตัวนี้จะเสียบเข้าไปที่เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวพ่อพ่อรีวิวให้เขาดูก่อนนะอ่าเริ่มต้นนะครับเอาตัวนี้นะครับแล้วลองเป่าใช้ปากเป่าดู
อยู่กระเป๋า
เสียงพอหรือยังแต่ไม่พอนะครับอ่าถ้าหมุนเข้าไปนะครับนี่นี่คือหมุนเข้าไปสู่เสียงจะเป็นอย่างนี้ เสียงจะแหลมนะครับถ้าอยากให้เสียงเบากว่านี้หน่อยอ่าหมุนคลายออกมาครับให้มันยืดออกมานะครับแล้วแต่คนว่าจะชอบให้เสียงไอ้เจ้า turbo เนี่ยมันมันแหลมขนาดไหน อย่างนี้หรืออย่างนี้นะครับแล้วแต่คนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับพอเราได้เสียงที่ที่เราต้องการแล้ว
เราจะร้อย
นะครับเราก็ใช้เจ้าหกเหลี่ยมตัวนี้ที่มากับไอ้น็อตตัวหนอนนะครับ ลูกปลายเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพ่อนะนะลูกนะเดี๋ยวพ่อทำให้เขาดูก่อนนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเป่านะลูกนะนะครับ มาจากนั้นนะครับเราก็เสียบเข้าที่ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าที่ตัวนี้นะครับ ขันนะครับขันเข้าไปนะครับปึ๊บ ขันให้แน่นนะครับมันจะมันมันมันจะยึด ยึดเจ้าตัวแกนกลางไม่ให้หลุดนะครับ
โอ้
โอเคไหม อย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับเราเอานี่ไปเสียบไปที่ ท่อไอเสียรถยนต์เดี๋ยวไปดูกันครับว่าโอเคไหมลูกปลายหนูจะไปไหนคะเนี่ย จะไปแล้วเหรอ รอแป๊บหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวไปดูเลยครับโอเคไหม โอเคครับเรามาดูกันต่อนะจากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับตืดนะครับตืดนะครับใส่เข้าไปให้สุดนะครับแล้วขันเจ้าตัวนี้นะครับใช้อ่าใช้เจ้าตัวนี้ ขันนะครับใช้ประแจขัน นะครับขันให้แน่นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยววิ่งวิ่งไปมันหลุดใครเก็บไปอะแย่เลยอดเลยนะครับมามาดูกันเดี๋ยว นิดนึง สงสัยช่วงนี้นอนน้อย ก็เลย ขันผิดขันถูกโอเคเดี๋ยวนะครับ โอเคโอเค ยึดแน่นละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เป็นไงบ้างกับเจ้า ไอตัวที่ทำเสียง turbo ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าสำหรับรถที่ท่อขนาดใหญ่อย่างตอนแรกที่ใส่เจ้ากระป๋องแดงอ่ะเห็นไหม เสียงมันจะไม่ค่อยชัด แต่ว่าถ้าเราไปใส่กับรถที่ท่อเล็กๆเดิมๆจากโรงงานเนี่ย เสียงจะค่อนข้าง แหลมๆวิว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 นะครับ ตอนคุณเล่นคุณต้องไปฟังตอนที่มันวิ่งวิ่งยาวๆครับ มันจะวิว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 แล้ววิวอย่างเงี้ย ต้องเอาไปฟังดูครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ เจ้าของร้านไปไหนแล้วไม่รู้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ